อันดับหนึ่ง ซื้อจ่าย ขายได้จริง เอฟ ซี ฮะนับว่าหายากหายาก ต้องบอกว่าอันดับหนึ่งของเหรียญสมัยรัชกาลที่เจ็ด กันเลยทีเดียว ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะกลับเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี ฮะซื้อจ่ายขายได้จริงๆสำหรับเหรียญนี้ นานและ เอฟ ซี ที่ปอปาไม่ได้นำเหรียญสมัยรัชกาลที่เจ็ดมาพูดถึงแล้วก็ มาประกาศรับซื้อกันก็ว่างเว้นและห่างหายไปนานกันเลยทีเดียว เอฟ ซี นี่คือเหรียญถ้าพูดกันจริงๆแล้วเหรียญชุดนี้จะมีทั้ง ห้าสิบสตางค์อ่ะห้าสิบสตางค์แล้วก็ยี่สิบห้าสตางค์ ที่ต้องบอกว่า อันดับหนึ่งจริงๆก็ต้องเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ โอเคเนาะทั้งสองชนิดราคาเป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่เจ็ดทั้งสองชนิดราคาไม่ทราบจำนวนการผลิตสำหรับช่องของปะปา เอฟ ซี ฮะไม่มั่นใจว่าตกข้อมูลหรือเปล่าแต่ถึงไม่ทราบจำนวนการผลิต เอฟ ซี ฮะเท่าที่ปอปา สังเกตมาห้าสิบสตางค์กับยี่สิบห้าสตางค์นั้น ยี่สิบห้าสตางค์จะหาง่ายกว่าพบเจอได้ง่ายกว่านับจากนักสะสมส่งมา ส่วนห้าสิบสตางค์นั้น นักสะสมจะส่งมาน้อยกว่าปะปากเลยตีความหมายว่า ห้าสิบสตางค์สมัยรัชกาลที่เจ็ดหายาก ต้องบอกว่าอันดับหนึ่งหากเปรียบเทียบทั้งสองชนิดราคาโอเคเนาะไปเดี๋ยวไปฟังราคากันท้ายคลิป เอฟ ซี ห้านี่คือเหรียญ ต้องบอกว่าเหรียญกระสาบเงินพระบรมรูปช้างทรงเครื่องพระบรมรูปก็ สมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวด้านหลัง เอฟ ซี ฮะเป็นช้างทรงเครื่องหรือบางคนบางท่านก็อาจจะเรียกว่าช้างเผือกทรงเครื่องอะไรประมาณนั้น เอฟ ซี ฮะ ลักษณะเป็นเหรียญกลมแบน ขอบมีเฟือง เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้ขอบเหรียญมีเฟือง แล้วก็ด้านหน้าและด้านหลังจะสลับกันนี่คือเหรียญ สมัยรัชกาลที่เจ็ดชนิดราคาห้าสิบสตางค์ ด้านหน้า เอฟ ซี ฮะด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ส่งเครื่องแบบเต็มยศทหารมหาดเล็กผินพระพักตร์ทางเบื้องซ้าย ริมขอบซ้าย เอฟ ซี ฮะมีปรมาภิไธย ประชาธิปก อ่ะเดี๋ยวเราดูความคร่าวๆของเหรียญรายละเอียดนิดหนึ่ง เอฟ ซี ฮะส่วนขอบเหรียญด้านขวา เอฟ ซี ฮะมีคำว่าสยามินหรือว่าสยามิน เอฟ ซี ฮะนี่คือรายละเอียดด้านหน้าของเหรียญกลางเหรียญก็เป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่เจ็ดของเราส่วนด้านด้านหลังกลางเหรียญ เอฟ ซี ฮะด้านด้านหลังนั้นเป็นรูปช้าง ยืนแท่น ช้างยืนแท่นหันหน้าไปทางซ้ายเบื้องบนมีข้อความว่า สยามรัฐสองสี่เจ็ดสองส่วนด้านล่างมีข้อความบอกราคา เอฟ ซี ฮะ ห้าสิบ สตางค์ และ ยี่สิบห้า สตางค์คล้ายๆกันเลย เอฟ ซี ฮะนะแตกต่างกันตรงที่ราคาของเหรียญชนิดราคาของเหรียญแล้วก็ขนาดของเหรียญซึ่งเหรียญห้าสิบสตางค์จะมีขนาดที่ใหญ่กว่ายี่สิบห้าสตางค์ประมาณนี้ เอฟ ซี โอเคเนาะ เอฟ ซี ฮะเหรียญกระสาบทั้งสองชนิดราคาเนี่ย เท่าที่ทราบมา ผลิตออกมาครั้งเดียวในรัชกาลที่เจ็ดหรือว่ารัชกาลนี้ และเริ่มใช้คำว่ายี่สิบห้าสตางค์ก็ตรงเหรียญสมัยรัชกาลที่เจ็ดนี่แหละ เอฟ ซี ฮะก่อนหน้านั้นมาจนถึงรัชกาลที่หกก็จะใช้คำว่าถ้าเป็นยี่สิบห้าสตางค์ก็เรียกกันว่า สลึงหนึ่งสลึงใช่ไหมฮะ อ่ะพอมาห้าสิบสตางค์เนี่ยก็จะเรียกกันว่าสองสลึงถ้าใครเคยเห็นเหรียญสมัยรัชกาลที่หกใช่ไหมฮะก็จะเป็นคำว่าหนึ่งสลึงสองสลึงกันอยู่พอมารัชกาลที่เจ็ดยกเลิกคำว่าสลึงเปลี่ยนมาใช้ยี่สิบห้าสตางค์ยกเลิกคำว่าสองสลึงเปลี่ยนมาใช้คำว่าห้าสิบสตางค์อะไรประมาณนี้แหละ เอฟ ซี อ่ะโอเคเนาะ สำหรับเหรียญ ห้าสิบสตางค์สมัยรัชกาลที่เจ็ด เอฟ ซี ฮะ นับว่าเป็นเหรียญหายาก ยากกันเลยแหละ เอฟ ซี เท่าที่ปะป่าทำรายการมาราวๆสัก สองปีกว่าๆรู้สึกว่าจะได้เหรียญนี้มาไม่เกิน <coughs> จำนวนห้าเหรียญปะป่าไม่มั่นใจว่าถึงสิบเหรียญหรือยังนะ ไม่มั่นใจว่าถึงสิบเหรียญหรือยังก็นับว่าเป็นเหรียญหายากเลย เอฟ ซี ฮะ แต่สำหรับยี่สิบห้าสตางค์ก็ถือว่าหายากแล้วแต่ก็ยังพบเจอได้ง่ายกว่ามีนักสะสมส่งมามากกว่ายี่สิบห้าสตางค์เนี่ยนักสะสมส่งมาช่องประปามากกว่าห้าสิบสตางค์นะฉะนั้น แม้กระทั่งข้อมูล เอฟ ซี ฮะตั้งวงการของเหรียญเนี่ย <coughs> เขาก็บอกว่าห้าสิบสตางค์นั้นหายากกว่ายี่สิบห้าสตางค์ ไม่ว่าจะเป็นราคารับซื้อเข้าหรือราคาที่แบ่งปันออกให้กับนักสะสม เอฟ ซี ฮะราคาห้าสิบสตางค์นั้นจะสูงกว่ายี่สิบห้าสตางค์ โอเคเนาะ เอาละหลังจากนี้เราลองมาดูราคารับซื้อกันบ้างเพราะป้าจะพูดแบบไปเรื่อยๆ เอฟ ซี ฮะอย่าให้จบเร็วนะก็คงไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรของเหรียญมากมายนะไม่ว่าจะเป็นขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางน้ำหนักความหนาจำนวนการผลิตอะไรก็ไม่แบบไม่ต้องอะไรมากมาย เอฟ ซี ฮะนะแต่พูดถึงจริงๆแล้วเนี่ย เอฟ ซี ฮะถ้าพูดถึงกันจริงๆแล้วราคาประเมินใช่ไหมอดจะพูดถึงราคาประเมินไม่ได้ราคาประเมินของเหรียญห้าสิบสตางค์สมัยรัชกาลที่เจ็ด เอฟ ซี ฮะช้างช้างส่งเครื่องเนี่ย ราคาประเมินเขาสูงเหมือนกันนะ ระดับ หกพัน บาทเลย เอฟ ซี นะห้าสิบสตางค์เนี่ยประเมินไว้ระดับ หกพัน บาทถ้าเป็นยี่สิบห้าสตางค์ก็ถูกประเมินไว้ราวๆสัก สามพัน บาทอะไรประมาณนี้แหละนะตามข้อมูลแหล่งอ่า แหล่งของทั่วไป เอฟ ซี ฮะนะ แหล่งข้อมูลทั่วไปก็ใช้ราคาประมาณนี้แหละห้าสิบสตางค์ก็ประเมินไว้ หกพัน ยี่สิบห้า สตางค์ก็ สามพัน แต่ เอฟ ซี ฮะนั่นเป็นเพียงราคาประเมินเท่านั้นถ้าราคาซื้อขายจริง ตั้งแต่แรกๆจนถึงเท่าที่ผ่านมา เอฟ ซี ฮะ ปอปาเคยรับซื้อ ตามสภาพเนี่ยสูงสุดไม่เกิน สำหรับห้าสิบสตางค์ เอฟ ซี ฮะยังไม่เกิน หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยสำหรับห้าสิบสตางค์ เอฟ ซี ฮะแน่นอน เอฟ ซี ต้องเข้าใจนะฮะราคาประเมินกับราคาซื้อขายจริงนั้น แตกต่างกันอยู่แล้วเนาะอย่างห้าสิบสตางค์เนี่ยประเมินไว้ถึง หกพัน บาทปอปารับซื้อเข้ามาสภาพผ่านการใช้งานสวย สวยใน เอฟ ซี ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะประมาณนี้แหละ โอเคนะสำหรับยี่สิบห้าสตางค์ก็อ่ะประเมินไว้ถึง สามพัน บาทเลย เอฟ ซี ฮะ นั่นคือราคาประเมินเนาะแต่เห็นซื้อขายกันจริงใช่ไหม สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยอะไรอยู่ประมาณนี้แหละแปดร้อยสวยจัดจัดสวยจัดจัดจริงๆก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทครั้งหนึ่งปอปาเคยทำรายการไว้ไง เอฟ ซี ปอปาก็ก็ยังพอจำได้นะฮะยี่สิบห้าสตางค์นี่ถ้าสวยจัดจัดใช่ไหมฮะก็พูดถึงซื้อขายในแหล่งบ้านเรานี่แหละนะตลาดบ้านเราเนี่ยซื้อขายปอปาตั้งไว้สวยจัดจัดก็พันหนึ่ง นะใช่ไหมประมาณพันหนึ่ง ถ้าผิวเดิมจริงๆไม่แน่อาจจะถึงพันห้าสภาพเดิมจัดๆเลยนะประมาณพันห้าถ้าอย่างห้าสิบสตางค์เนี่ยก็ประมาณ สองพัน สองพัน กับพันห้า เอฟ ซี ฮะต้องบอกก่อนเลยนะว่าโอ้โหขนาดราคาประเมินยังถืออยู่ที่ สามพัน ใช่ไหมอยู่ที่ หกพัน แต่ถ้าราคารับซื้อจริงระดับ สองพัน ถึง พันห้า เนี่ย พันห้า ถึง สองพัน เอฟ ซี ฮะก็คงต้องเป็นเหรียญที่โอ้โหสวยสุดสวยจัดๆสวยจริงๆถึงจะได้ระดับ พันห้า ถึงจะได้ระดับ สองพัน ต้องเป็นผิวผิวเดิมเลยแหละ เอฟ ซี โอเคเนาะอ่ะ ให้คร่าวๆกันประมาณนี้ สำหรับนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ช้างทรงเครื่องสมัยรัชกาลที่เจ็ดหรือว่าห้าสิบสตางค์ช้างทรงเครื่องสมัยรัชกาลที่เจ็ดอ่ะที่เจ็ด เอฟ ซี ฮะนะใครที่มีก็สามารถ ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคา ตกลงซื้อขายกับช่องของปอปาได้ เอฟ ซี ฮะ อ่ะก่อนที่เราจะ ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันได้ เอฟ ซี ฮะ ก็สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนก่อนไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ หรือว่า ไลน์เบอร์โทรปอปาวางไว้ ใต้คลิปวิดีโอทางด้านมุมขวามือ เอฟ ซี นะน่าจะประมาณนั้นนะก็แอดไลน์กันก่อนไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ หรือว่า ไลน์เบอร์โทรเห็นไหมฮะ พยายามแอดไลน์เพิ่มเพื่อนให้ได้ก่อน เอฟ ซี ฮะบางคนบางท่านตั้งหน้าตั้งตาโทรมาเลย เอฟ ซี นะตั้งหน้าตั้งตาโทรมาแต่ท้ายที่สุดแล้วเหรียญนั้นเหรียญนี้รับซื้อเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ คือแอดมินเขาอาจจะไม่มีเวลาตอบเราจะย้ำเสมอว่าให้ท่านแอดไลน์เพิ่มเพื่อนก่อนแอดไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วก็ค่อยส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาแล้วเวลาแอดไลน์เข้ามา เอฟ ซี แอดไลน์แล้วเนี่ยให้ทักสติกเกอร์นะ หรือก็สวัสดีครับสวัสดีค่ะกับแอดมินก่อนถ้างั้นแอดมินก็จะไม่เห็นนึกออกไหมฮะ พอแอดไลน์เสร็จไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์หรือว่าไลน์เบอร์โทรให้ท่าน ทักแอดมินมานะ ซื้อขายเหรียญในช่องของปา เอฟ ซี ฮะจะยุ่งยากนิดนึงเพราะเป็นช่องหลักๆซื้อจริงขายจริงหลักๆเลยต้องเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ หรือว่า ไลน์เบอร์โทรก่อนนั่นคือจุดเป้าหมายที่ท่านจะได้ขายเหรียญ นะ เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ไลน์เบอร์โทรแล้วท่านจะได้ส่งรูปเหรียญตรวจสอบประเมินราคาโทรมา เอฟ ซี ฮะเราไม่รู้เราไม่เห็นภาพของเหรียญตรงนี้เป็นปัญหาอยู่นิดนึงเลยนะเป็นปัญหาใหญ่เลยแหละนะพอคุยนิดนึงก็จะลามไปเรื่อย เอฟ ซี ฮะจะลามถามเหรียญนั้นเหรียญนี้เหรียญนี้ปอปาบอกแอดมินไปแล้วบอกว่าอ่าก็ขอสรุปกับเจ้าของที่เขาโทรมาเลยบอกว่าคุณต้องเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ก่อนนะโทรมาบอกมีเหรียญนั้นเหรียญนี้มากมายเยอะแยะเป็นเข่งเป็นถังเป็นถุงเลยตรงนั้นไม่ใช่เสน่ห์เลย เอฟ ซี ฮะเหรียญที่ท่านมีเยอะๆไม่ใช่เสน่ห์ที่จะมีราคาเกินหน้าเหรียญนะไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญปอปาบอกเลยนะฮะเนาะขอพูดนิดนึงนะฮะสำหรับใครบอกว่าโทรเข้ามาบอกว่ามีเหรียญมากมายเลยเต็มไปหมดเลยอะไรประมาณนั้นประมาณนี้จะขายช่องของปอปามีโอ้โหเป็นถุงมีกันเป็นกระมังเป็นถังเลย เอฟ ซี ฮะตรงนั้นไม่ใช่เสน่ห์เลยนะฮะ การที่เรามีเหรียญอยู่ชนิดราคาเดียวเป็นถุงเป็นถังนั่นแสดงว่าเหรียญ ผลิตมากหาง่าย น่าจะเป็นต้นยุครัชกาลที่เก้าใช่ไหมฮะประมาณปีพศสองพันห้าร้อยปีพศสองพันห้าร้อยห้าอะไรประมาณนี้แหละฉะนั้นอ่ะดีที่สุดก็คือการส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาโอเคเนาะอ่ะ ไม่โทรเข้ามาเพื่อขายเหรียญนะฮะแอดมินเขาไม่เห็นเหรียญ นะก็ว่าจะบอกหลายครั้งละ แนะนำถ้าต้องการขายเหรียญจริงๆก็ให้ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาแล้วใครที่บอกว่าโทรแล้วซื้อขายเหรียญได้เลย เอฟ ซี ครับไปพิจารณาดีๆนะฮะ โทรเข้าไปบอกขายเหรียญให้กับทางช่องเนี่ย เอฟ ซี เขาจะซื้อ เจ็ดแสน แปดแสน สามหมื่น สี่หมื่น นะระวังด้วยนะนะอะไรที่ง่ายจนเกินไปแม้กระทั่งแม้กระทั่งรูปก็ไม่ส่งตรวจสอบประเมินราคากันเนี่ยโอ้โหระวังให้ดีเอะใจกันได้เลยนะ ปะปายเพิ่มไลน์ add ไลน์เพิ่มเพื่อนก่อนอย่าคิดว่าเป็นเรื่องยากเอ๊ะเรื่องยากแบบนี้จะเป็นช่องหลอกๆหรือเปล่า ช่องที่เขาให้โทรซื้อขายเหรียญนั่นแหละ เอฟ ซี ต้องระวังไว้ก่อนไม่ว่าจะเป็นช่องไหนๆช่องหลักๆนะนะเขาจะให้ท่าน add ไลน์เพิ่มเพื่อนส่งรูปเหรียญตรวจสอบประเมินราคาก่อนนะโอเคเนาะก็ให้ข้อมูลคร่าวๆไปปะป่าเจอเหตุการณ์นี้ก็เลยมาบอกว่าเราโทรเข้ามาเพื่อบอกแอดมินว่าจะขายเหรียญนั้นเหรียญนี้แอดมินเขาจะไม่รับปากนอกจากจะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ หรือว่า ไลน์เบอร์โทรเท่านั้นคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ